หกสิบปีมีคุณค่า น้อมวันทามุทิตาจิต ผู้เกษียณนายสุรศักดิ์ กะมณี ประวัติส่วนตัวนายสุรศักดิ์ กะมณี เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด อายุ หกสิบ ปี เกิดที่จังหวัดอำนาจเจริญ มีพี่น้องจำนวน สิบเอ็ด คน เป็นคนที่หก มีบุตรธิดาจำนวนสองคน ประวัติการศึกษา ระดับการศึกษาประถมศึกษา ศึกษาที่โรงเรียนบ้านนาว่า จังหวัดอำนาจเจริญ ระดับการศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลาย ศึกษาที่โรงเรียนพนาศึกษา จังหวัดอำนาจเจริญ ระดับการศึกษาปริญญาตรี ศึกษาที่วิทยาลัยครูอุบล จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการทำงาน พฤษภาคม ถึงกันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปฏิบัติงานตำแหน่งธุรการโรงเรียน ที่โรงเรียนบ้านนาว่าใต้ โรงเรียนบ้านไพสวรรค์ โรงเรียนบ้านดงตาหวัง หนึ่ง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สามสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปฏิบัติงานตำแหน่งธุรการโรงเรียน ที่โรงเรียนบ้านชัยชนะ โรงเรียนบ้านแก้งลิง และโรงเรียนบ้านแข็งขยัน หนึ่ง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปฏิบัติงานตำแหน่งธุรการโรงเรียน ที่โรงเรียนชุมชนบ้านโนนสว่าง
เกษียณทรงคุณค่าน้อมศรัทธาร้อยดวงใจ ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้นพ้นไปแต่คงไว้ความผูกพัน
ตั้งแต่พรุ่งนี้เส้นทางที่เคยร่วมเดิน สุขทุกข์เคยร่วมเผชิญ ดีร้ายเคยร่วมฟันฝ่า ตำแหน่งหน้าที่ทุกอย่างที่ผ่านผ่านมา ยุติลงตามเวลา ช้าเร็วก็เจอเหมือนกัน คนเก่าจากไป ในวัยวันต้องเกษียณเพื่อให้คนใหม่แวะเวียนปรับเปลี่ยนเป็นอยู่อย่างนั้น งานเลี้ยงอำลา มีค่ากว่างานสังสรรค์ แทนใจเพื่อนผู้ร่วมงานแด่ท่านเพราะคุณความดี รอยยิ้มน้ำตาในห่วงเวลาเดียวกัน ก็เกิดจากความผูกพันในวันอำลาหน้าที่ คงความทรงจำที่เราทุกคนต่างมี ทุกความรู้สึกในคืนนี้ล้วนมีมาจากหัวใจ ลาก่อนคนดีพรุ่งนี้อาจไม่เหมือนเก่า แต่เรายังคงมีเรา คือสิ่งที่ต้องจำไว้ หน้าที่จบลงชีวิตดำเนินต่อไป สิ่งที่เกษียณไม่ได้ คือรักห่วงใยและหวังดี